สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันด้วยเรื่องของบทสนทนาสั้นๆ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าเราฝึกฟังบทสนทนาบ่อยๆ เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายกว่าเรียนไวยากรณ์ คือไวยากรณ์เราก็เรียนไปด้วยแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูว่าเวลาใช้จริงเขาใช้ยังไง มันจะทำให้เข้าใจได้ง่ายกว่า มาเริ่มฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันเลยค่ะ
来週、車の免許更新に行かなくちゃ。
年末だから混むかもね。
あ、そうかもね。じゃあ朝早めに行こう。
うん、それがいいね。
写真撮るから寝起きの顔になんないようにしなくちゃ。
そんなに変わんないんじゃない？
มาเริ่มกันจากประโยคแรกเลยนะคะ
来週、車の免許更新に行かなくちゃ。
来週車の免許更新に行かなくちゃ行かなくちゃ行かなくちゃก็จะออกเสียงนี้เนาะแปลว่าอาทิตย์หน้าฉันต้องไปทำใบขับขี่ใหม่แล้วคำว่าไรชูก็แปลว่าอาทิตย์หน้านะคะคุรุมะก็รถเมงเคียวก็ใบอนุญาตคุรุมะโนะเมนเคียวก็ใบอนุญาตขับขี่นะคะโคชินก็แปลว่าต่ออายุอิคานาคุชะก็แปลว่าต้องเนาะก็คืออิอิคานาเคเรบะนาริมาเซ็นแต่ว่าพอเป็นประโยคคำพูดเขาจะใช้อิคานักชะ
年末だから混むかもね。
เนมัสึดาคราโคมุคาโมเนะเพราะว่ามันใกล้สิ้นปีแล้วเดี๋ยวคนจะเยอะนะสิครับเนมัสึก็สิ้นปีเนาะโคมุนี่แปลว่าแออัด
あ、そうかもね。じゃあ朝早めに行こう。
อ่ะโซคาโมเนะจ้ะอาซะฮายาเมนิอิโคก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะงั้นพรุ่งนี้เราไปกันแต่เช้ากันเลยดีกว่าโซคาโมเนะก็อาจจะเป็นไปได้เนาะจ้ะก็งั้นอาสะก็ตอนเช้าฮายาเมนินี่คำว่าฮายะนี่ฮายาคุนี่ก็แปลว่าเร็วเนาะฮายาเมะจะแปลว่าเช้าตรู่แต่ถ้าฮายาเมนิก็จะแปลว่าล่วงหน้านะคะในที่นี้เขาใช้ฮายาเมนิก็คือไปไปกันแต่เช้าเลย
うん、それがいいね。
อืมそれがいいねดีเลยครับ
写真撮るから寝起きの顔になんないようにしなくっちゃ。
ฉันต้องถ่ายรูปด้วยสิ ฉันควรหลีกเลี่ยงการทำหน้าให้โทรมเนาะ คำว่าชาชิน ชาชินโทรุก็คือถ่ายรูปเนาะ ชาชินก็แปลว่ารูปถ่าย โทรุก็แปลว่าถ่าย ชาชินโอโทรุก็คือถ่ายรูป เนโอคิแปลว่าตื่นนอน เนก็นอนเนาะ โอคิก็ตื่น ก็ไม่รู้จะนอนหรือตื่นดี แต่ว่าคำว่าเนโอคิโนะคาโอก็คือหน้าเหมือนตื่นนอน คำว่าคาโอก็แปลว่าหน้าเนาะ คำว่าเนโอคิโนะคาโอนินันไนโยนิชินะชะแปลว่าเหมือนกันการหลีกเลี่ยง อืม ไม่ให้หน้าเหมือนตื่นนอนอะไรเงี้ย
そんなに変わんないんじゃない？
โซนานิคาวาไนจะไหน มันแตกต่างขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือผู้ชายเขาคงแบบ ผู้หญิงอะเนาะ กลัวว่าน่าจะโทรมอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายว่ามันจะต่างกันเหรอ มันก็ไม่ต่างกันหรอกอะไรอย่างเงี้ย อืม กลัวว่าไปแต่เช้า น่าจะดูง่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคนะคะ สำหรับบทสนทนาวันนี้ก็ได้คำศัพท์หลายคำเลยเนาะ คำว่าไรชู คำว่าเมงเคียว แปลว่าใบอนุญาต คำว่าโคชิน แปลว่าการต่ออายุ เนนมัตสึ แปลว่าสิ้นปี โคมุ แปลว่าแออัด ฮายาเมะ แปลว่าแต่เช้าตรู่ เนโอ เนโอคิ ก็แปลว่า ก็คือหน้าเพิ่งตื่นนอนอะ เนโอ เนโอคิ โนะ เขาก็คือหน้า หน้าเหมือนตื่นนอน คาเอรุ ก็แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ OKですか？